안녕하세요 มาครับทุกคนมารีวิวนะครับมาม่าเจ๊ไฝนะครับ อันยองอันยองนะครับนี่ตัวนี้เลยทุกคน สองร้อยหกสิบห้า บาท แพงอยู่นะนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับ เปรียบเทียบกับตัวที่มันเป็นรามยอนเผ็ดคูณ สาม ปกติตัวนี้ สี่สิบห้า บาทนะครับ แล้วก็จะกินคู่กับ สาหร่ายกินคู่กับไก่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทุกคนเป็นแบบ feel เกาหลีเกาใจนะครับอ่า ขอคนสักนิดนึง เพราะว่าอันนี้จะเป็นแบบรามยอนแบบเผ็ดๆนะครับ อันนี้จะเป็นแบบรสต้มยำนะครับซอฟต์พาวเวอร์ไทย แต่ผลิตที่เกาหลีนะครับ งงมาก <laughs> อันนี้กินกับไก่ป๊อปของเซเว่นนะครับ เป็นไก่ป๊อปแบบวิงแซบครับทุกคน อันนี้ดีนะ เจ็ดชิ้นนี่ สามสิบเก้า บาทก็คุ้มอยู่นะ อืม เดี๋ยวเทลงไปเลยครับ เตรียมมาอีกกล่องหนึ่งนะครับทุกคน นี่ อืม ชิมก่อน หิว อืม อร่อย เข้มข้น เป็นแบบเหมือนกินไก่ป๊อปแบบวิงแซบอะครับ อืม เป็นวิงแซบที่ไม่ต้องมีกระดูกอะ อืม มากินแบบรามยอนปกติก่อนเนาะที่เราคุ้นเคยกัน อันนี้เส้นจะใหญ่นะครับ ต้มจะสุกช้ากว่านะครับ ใช้เวลาต้มนาน อืม อืม อร่อย เผ็ดนะ เผ็ดหวาน อืม เส้นเหนียวหนุบหนับ เส้นจะใหญ่ๆนะครับทุกคน อืม กินคู่กับผักกาดดอง อืม อร่อย ช่วงนี้คนฮิตกินกัน โซเดียมแบบเต็มอัตรา อู้เผ็ดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อีเผ็ดคูณสามเนี่ย อืม มาครับ มาชิมเจ๊ไฝกันบ้าง เหมือนจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทยเนาะทุกคนเนาะ เจ๊ไฝแบบว่าเอาไปขึ้นซองแต่เกาหลีผลิตนะครับ ทั้งอันทั้งสองอันนี้เกาหลีผลิตทั้งสองอันเลย ชิม กลิ่นหอมต้มยำเลยครับ อืม เส้นจะเล็กกว่าคล้ายๆกับเส้นมาม่าไทยนะครับ อืม ตัวกลิ่นต้มยำแบบตีขึ้นจมูกเลยครับ แล้วก็มีความ หวานนิดนึง ไม่ได้รสจัดเหมือนแบบต้มยำแบบคนไทยกินแบบเหมือนเวลากินเป็นน้ำต้มยำอะครับทุกคน เป็นต้มยำแห้ง เอ้ย อืม เส้นเหนียวนุ่ม อันนี้โนสปอนเลยนะครับทุกคน ถ้าคนไทยทาน อาจจะรู้สึก แบบ เหมือนรสชาติแบบเป็นต้มยำติดหวานหน่อยๆ แต่ถ้าเกิดต่างชาติทานกี้ว่า เขาก็น่าจะรู้สึกว้าวนะ เพราะมันมีความหอมมากๆอ่ะ เด่นๆคือเรื่องของความหอมครับ ไม่ได้เผ็ดมากครับ หรือเพราะว่าเรากินมาม่าเผ็ดคูณสาม อันนี้เผ็ดมาก อันนี้แบบเด็กๆเลย กินกับ ไก่ป๊อปวิงแซ่บ เขาเรียกอะไรนะ ป๊อปบอมแซ่บ อืม ต้องรีบไปหากินนะครับทุกคน เหมือน feel หนังไก่ เขาจะมีขายอยู่ถึงแค่สิ้นเดือนนี้มั้ง อืม นี่เลย พันลงไป อร่อยอ่ะ หมับ อืม ติดแค่เรื่องเดียวครับ เรื่องราคาคิดว่า หกสิบห้า บาทก็ สูงพอประมาณเลย เพราะว่าลามยอนตัวนี้ สี่สิบห้า บาทนี่เราก็ยังคิดว่าแบบว่า อืม ราคาสูงแล้วนะ เจออันนี้เข้าไปแบบ ราคา แรงได้เรื่องเลย แต่ตัวเนี้ย มันจะได้ feel ความเป็นเกาหลีเนาะ นางก็จะมีความแบบ กลิ่นของแป้งของเส้นอ่ะค่อนข้างชัดครับ แต่อันเนี้ย เหมือนกลิ่นกลิ่นแป้งอ่ะค่อนข้างน้อย เพราะว่าหนึ่งคืออันเนี้ยเส้นใหญ่กว่า กลิ่นแป้งชัดเลยครับ อืม ก็จะเป็นแบบเกาหลีสไตล์เนาะ แบบมันต้องได้กลิ่นแป้งต๊อกกลิ่นแป้งของเขาอะ นิดนึง อู้เผ็ด อืม หอม จุดเด่นเลยคือเรื่องของความหอมครับ อยู่ดีๆทุกคนเป็นไหม มันอยากกินพวกเส้นๆมาม่าอย่างเงี้ย ตื่นมาแล้วมันต้องกินให้ได้อะ อืม อืม อร่อย วิงซับ แบบไม่ต้อง แคะกระดูก กับต้มยำของเจ๊เจ๊ไฝ ผักกาดดองจุกๆ อันนี้กี้กินแบบดองหวานนะ มันจะมีดองหวานดองเค็ม ของนกพิราบอร่อยดี อู้เผ็ด เผ็ดคูณสามนี่แหละตัวดีเลย อันยองอันเซยอง สาหร่ายยี่ห้อนี้อร่อย ไม่บอกยี่ห้อ มาชิตะมาชิตะ เอาไว้กินกับพวกกุ้งดอง พวกที่เป็นแบบ feel เกาหลงเกาหลีหน่อยอย่างเงี้ยดีเข้ากัน สปอนอยากเข้าได้เข้าได้นะครับ อืม ตอบโจทย์คนไม่ชอบแทะเลย ผงวิงแซบเขาก็คือแบบว่า number one อยู่แล้ว สำหรับ เค เอฟ ซี อืม อืม อืมเผ็ด ใครกินเผ็ดไม่ได้เนี่ยเผ็ดคูณสามนี่เผ็ดอยู่นะครับทุกคน ฟินอะ มันได้กินของที่แบบนึกอยากจะกินมาตั้งแต่เมื่อคืนอะ อืม อืม เดี๋ยวปิดท้ายอย่างละคำนะครับ ลำยอนมาม่าของเจ๊ไฝครับ ไม่ใช่ของเจ๊ไฝสิ เจ๊ไฝแค่ขึ้นปก อืม การันตีความหอมนะครับ หอมมาก รสชาติไม่ได้จัดขนาดนั้นนะ คนไทยกินแล้วแบบ จะรู้สึกแบบ อืม ยังไม่ถึง แต่เกาหลีญี่ปุ่นกินอาจจะรู้สึกว้าว Amazing ต้มยำ Thailand อย่างเงี้ย <laughs> เหมือนเรากินพวกรามยอนเนี่ยเราก็ ว้าว อันยองอันเซโยเกาหลี เผ็ดเผ็ดแบบ เกาหลี คนเกาหลีกินจริงก็อาจจะรู้สึกแบบ เอ๊ะ ยังไม่ถึงแบบมาม่ารามยอนจริงๆหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ อืม แต่สำหรับคนไทยเรากินก็คือแบบ ว้าว ได้ feel เกาหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขากินต้มยำของเราเขาก็ ว้าว ได้ feel คนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคครับทุกคน ประมาณนี้ ยังไงก็ลองไปหาทานกันได้ แต่ หกสิบห้า บาทสำหรับกี้ แพงอยู่ อืม กินมาม่า หกสิบห้า บาทอ่ะ อืม เนาะ นะครับ ไก่นี่ยัง สามสิบเก้า บาทเอง เจ็ดชิ้น ไอ้ส่วน ไอ้ตัวเนี้ย สี่สิบห้า นะครับ ก็ ลองดูว่าเราเหมาะกับอะไรนะครับ ก็ไปลองหาทานกันได้นะครับ วันนี้เผ็ดเหมือนกัน ตัวเผ็ดคูณสาม ลาเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวกี้ไปไลฟ์ทานต่อ บ๊ายบายครับ